สวัสดีค่ะ เช้านี้อยู่ในกระท่อมตื่นแล้ว ตื่นมาหนาวมากเลย นี่ค่ะ อยู่ในกระท่อมเดี๋ยวต้องตื่นลงไปถ่ายคลิปแล้ว ต้องลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ตอนนี้ หกโมงเช้า อากาศหนาวเหน็บ โชคดีเรามีผ้าห่มนาโน ห่มสองชั้นเลยค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ จะต้องรีบแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็ไปถ่ายคลิปรอบๆเอ่อสวนยาง กำลังปรับตัวให้เข้ากับเอ่ออากาศหนาวเหน็บที่บ้านกกอก เช้าๆมาเหมือนจะเป็นไข้ค่ะ แต่เรากินฟ้าทะลายโจรกับน้ำอุ่น รู้สึกว่าช่วยได้ค่ะ อบอุ่นขึ้นแล้วก็ออกไปเดินถ่ายคลิป ไปเดินถ่ายคลิปแล้วก็พอสักพักแสงแดดออกก็ร่างกายอบอุ่นค่ะ ออกกำลังกายเดินไปเรื่อยๆ เดินวันละเล็กวันละน้อยค่ะ เพื่อให้ข้อเข่าแข็งแรง เป็นคนมีน้ำหนักเยอะ จะปีนจะเดินไวก็ไม่ได้ค่ะ ต้องค่อยๆนะคะ ตื่นมาก็อยากฝากรบกวน เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่วยกดติดตาม กดสนับสนุนให้หยาดเพชร ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีโอกาสไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้ยอดยังไม่ถึงพันคนค่ะ ขาดอยู่แปดร้อยกว่าค่ะ ขอให้ เอฟ ซี สนับสนุนด้วยนะคะ กดติดตามให้หยาดเพชร ชาแนลด้วยค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ